สวัสดีค่ะ ขอทักทายทุกคนจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้นะคะ อยากพาทุกคนมาชมบรรยากาศช่วงฤดูหนาวไปด้วยกันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นทะเลสาบใกล้บ้านค่ะ เดินมาประมาณเพียง 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะทุกคน มาสูดอากาศบริสุทธิ์ให้ชื่นปอดไปด้วยกันดีกว่านะคะ นอกจากนี้นะคะที่นี่ยังมีความสวยงามและก็ความน่ารักของน้องเป็ดนะคะ และก็มีมุมสวยๆให้เราได้ชื่นชมกับธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มองไปทางไหนก็ทำให้เรารู้สึกเพลินนะคะ ไปกับบรรยากาศกับวิวสวยๆสามารถดูพระอาทิตย์ตกดินได้วิวหลักล้านกันไปเลยค่ะทุกคน
Oh nein!
ความหนาวนะคะที่ว่าอากาศติดลบแบบนี้
So abgestimmt.
มันไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยค่ะทุกคน หากเราโฟกัสไปที่ความสุขที่อยู่ตรงหน้าของเรา มันจะทำให้เรานะคะ ลืมความหนาวไปได้ชั่วขณะเลยล่ะค่ะ ขอให้ทุกคนรับชมอย่างมีความสุขนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
Ja, das ist schön grünen Kopf, ne? Die Ente. Die Ente hat einen schönen grünen Kopf. Vögel, ne? Ja, also alle durch den, da alle groß gekriegt, ne? 1, 2, 3, 4, 5.